กูมีแย่บ้านของกูไม่จะลบกูจะ
อุ้ยตัวใหญ่จัดนะทุกคน
ของแท้ครับ
size big <laughs> size big นะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมปิก
เออด้วยดิ
อาปาเช่นะทุกคนวันนี้ผมมากับ ผู้ใหญ่เดอนะ แล้วก็เชนคนลังเข้านะแล้วก็พี่ด้าพาลุยนะพี่ด้าพาลุยเป็นคนถือกล้องให้ผมนะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะผมจะมาตกปลากันนะทุกคน
มาใช้เยอะแล้ว
เฮ้ยขนมปังนะอย่าใช้เยื่อขนมปังนะต้องในบ่อนะทุกคน
มาดูกันเลยครับว่าจะได้
มาดูกันเลยนะทุกคนว่าจะได้ สักกี่โลนะ <laughs> อี
ปลาฮุบ
โอ้ยปลาฮุบตัวใหญ่จัด ไม่ใช่
นะครับ อยู่เหรอครับ อ๋อลงร้านพี่แอนเลยครับโอเคครับ
เดี๋ยวขนมปังร่วงอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับตัวเอง ทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับตัวเอง อุ้
อุ้ย
ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
นะครับเล่นน้ำที่บาร์เลยที่บาร์เลย
นี่นะครับทุกคนปลานิลนะ
อยู่ไฟป่าครับ
โอ้ย
ไซส์กี่นิ้วครับ
3 นิ้วครับนี่ครับ
ไม่ได้พี่อยู่โฮมสเตย์นี่พี่ก็มาไฟป่าแล้ว
3 นิ้วนะทุกคนโห ทอดกรอบหวานเจี๊ยบทุกคน
จะมาตกปลาเล่นนะหาปลาคือ
ไม่มีกระชังนะใส่ในถุง
ฮะ มาทำอะไร แฟนชื่ออะไรดีเนี่ยมัน
ทุกคนถ้าทุกคนซูมนะจะเห็นจ้าๆเลยเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าใช่ปลาโกโฮหรือเปล่านะทุกคน
ฮะ อะไรนะ ไปทำอะไร
มากูพูดเลยเว้ย อ้าว
ดูดิแม่งยังไม่ทันลง
นี่มาสัมภาษณ์ไอเดือกันนะ
โอ้ได้มาหลายตัวแล้วด้วย จะกินมาจะเอาไปให้กิน
โอ้
พี่จะให้ขี้กับเกรดมาให้กินนะ
โอ้เยี่ยมเลยเด้อ อุ้ยได้แล้วนะทุกคน
ได้แล้วเลย ได้แล้ว
ไซส์ big
ตัวนี้ปล่อยนะทุกคนตัวมันเล็กนะ
เฮ้ย
size big ครับ size big
ตัวเล็กใส่ big
ฮะ
size big ตัวเล็กตัวเล็ก ผมโหยไปเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวกูไปเที่ยวแก่งแล้วกูจะอาบน้ำแล้วกูรอขึ้นแม่งเป็นชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยต้องรอเพราะแม่งโคตรนานเลยแล้วก็ไม่อาบน้ำเลยนะ แม่งเหี้ย
น้ำก็ไม่อาบแม่งส้มมกก็ส้มมก
งอ แม่งงองแงกูชิบหายเลย
เน่าไหน เมื่อไอ้อ่างบอกกูไปถามอะไรวะเจ้แตงโมมั้ง ถามว่าเท่าไหร่เน่าในเนี่ยได้ดูอ่ะ
เท่าไร
เน่าใน
เดี๋ยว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 
เอ้ยมันดึงแล้ว
ไอ้เดือจมไปแล้วเฮ้ยโอ้โหร้อนขึ้นมาใหม่แล้ว
เฮ้ยจะดูโทรศัพท์
กูเลยเชื่อเลยคุยกับแฟนแม่งทิ้ง
คุยกับใจจนไม่ดึงบงดึงปลายนะทุกคน
ดึงไว้จบจัดเลย
ผมเข้าใจนะทุกคนว่าเพื่อนผมกำลังมีความรัก โอ้ยอดสุดอะ
ต้องเจอ
พี่ถ้าให้ดูอาจารย์เชนมั้งดิโหแม่งปลาไม่ดุงไม่ดึงเลย
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ
มาข้างมาข้างมา
ไป
มาแล้วนะเจ้าก็ดึงดิ
ไป
เจ้าก็ไม่ใส่ทุนเนาะ
ไม่เคยขึ้น ไปหาแม่ยายกูไม่สู้ว่ากูไม่ไปแล้วแม่ยายกูโกรธกูใช่ไหม
อุ้ยมาแล้ว size big size big ตัวนี้ไม่ปล่อยนะกำลังพอดีเลย
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย
นี่ขนาดไม่ปล่อยนะโห
ไม่ปล่อย ไทยขาดคำเลยไม่ปล่อย
พี่ด้าตดเดี๋ยวมันหลุดเลย
นี่แหละ
ถ้าลงคลิปกูไม่ตัดต่อนะเด็ก
แบบนี้ตัดสมาธิไอ้เหี้ยตีหงตีหีเลยวะ ไม่สาระเลย
อะไรวะ
จบนี้ทำงานแล้วดาวให้พวกเบอร์ยูทูบเหรอดา
อืม
ฮะ
ใช่ผมก็ใช่บ้านก็เก่าแล้วพี่ดานะ ยังลงยังไม่ลงถึงข้างล่างเลย มันซัดก่อนแล้ว
ตัวใหญ่ตัวไซส์
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
size big เลยนะทุกคน size big size big เลยนะทุกคน big ที่มันคล้ายๆ small ทุกคน
size big size big
นะครับตกแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง1 วิครับได้เพียบเลย
โหขนมนี่ขนาดปลายังกินเลยทำไมมดจะไม่กินนะ เจ้าก็เอาขนมปังมาดิเจ้าก็ไม่ตกอ่ะ
รู้ได้ไงไม่ตก กูกำลังทำบัตรเบ็ดกูอยู่
<laughs> กำลังทำบัตร ใช่เหรอเจ้าก็
บ้านกูไม่แย่บ้านหรอกกูไม่จะลบกูจะ
อุ้ยตัวใหญ่จัดนะทุกคน
ของแท้ครับ
<laughs> เออด้วยดิ
size big <laughs> size big นะทุกคนแม่
มองแทบไม่เห็น
เดิน size big
อุปกรณ์บ้านกูทำบ้านมันเยอะเดี๋ยวกูจะวางหมดแล้วเนี่ยกูไม่เก็บไว้แล้ว
โห big จัด
โอ้โห
ทุกคนเดี๋ยวมาดูพี่คนนี้กันนะตกบานน่าขำมาก ลงตลอดเลยนะทุกคน เขาชื่อ YouTube ว่าพี่เชนคนหลังข่าวนะทุกคน
ที่เป็นคนหลังบ้าน
เอาแล้วเอาแล้วมาดูกันนะทุกคน ดูกันมาดูกัน เอาแล้วเอาแล้วทุกคนปลาดึงปลาต่อแล้วปลาต่อเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหไซ big size big
ทีเดียวครับไม่มากครับ
นี่อย่างนี้ทีเดียวอะเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าปลาไม่กินเลย
เฮ้ยพี่ ติดแล้ว
พี่คนนี้นี่เสียงดังมากเลยนะ
ไม่ต้องใช้ลำโพง
ไม่ต้องใช้ลำโพงนะ
ลำโพงมันเสียงดัง
ลำพังมันเหงาใจถ้าเธอไม่มีใคร
ถ้าน้องไม่มีใคร
ไม่ไงต่อเดี๋ยวมันไม่ต่อหน่อย มาถึงขนาดนี้แล้ว อุ๊ย
เอาเยอะ
เดี๋ยวดูอ้อยเยอะไว้ด้วย
ดูนะทุกคนดูพี่คนนี้นะ
เขาเลี้ยงขนมอะไรทางขยะอะไร
ดูพี่คนนี้นะปาฏิกิริยานะทุกคนดูนะพี่คนนี้นะ ดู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 ปฏิกิริยานะทุกคน ดูปฏิกิริยานะทุกคนดูดูดูยังไงจังหวะนี้ยังไงยังไงดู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 ยังไงปลาจะกินไหม โอ้ไม่กินนะทุกคนโอ้ยปลา
ให้เจ้าไปกินมันไป แล้วก็รอสายยัน
เริ่มกินฉลาดแล้วเลยต้องเปลี่ยนที่แล้วมั้ง
ไม่ทันลงมันกระชากเหรอพี่
เมื่อกี้แม่งทุ่นมันปิวแล้วอ่ะ จมแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ดึงแล้วดึงเลยดึงเลย
ครับทุกคนดูพี่เชนนะรอบนี้จะถึงไหมจะถึงไหมจะต่อละกำลังจะต่อจะต่อจะทำยังไงจะทำยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้พี่เชนพี่เชนโอ้โห ทุกคนโอ้เชียร์กันเป็นแทบตายนะดึงให้ดูแบบ
หมด
หลายความสิ้นหวังมากนะทุกคน
คือมันใส่ขนมปังสีฟันไม่อยู่
พี่เชนทำยังไงนะทุกคนจังหวะนี้มาต่อละมาต่อมาต่อโอ้โหใส่ปิ๊กเลยนะทุกคน
ได้แล้วได้แล้วบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม ไอ้เจ้ากูรู้แล้วมันได้อะมันนี่มา โอ้โห size big เลย size big size big
บิ๊กอะไรบิ๊กโคลาล่ะ
บิ๊กเบิ้ม
เกือบได้เลยเฮ้ยนิดเดียวครับทุกคนเมื่อกี้พี่เชนเกือบได้นะทุกคน นิดเดียวจริงๆนะ
โอ้ยโหไล่ตัวแล้วได้7 โลนึงแล้วเนี่ย
ดูทุกคนจะ
โอ้ย size big size big
โอ้ยตัวมันเลอะโอ้ แม่ง
size big มา ได้ตัวเล็กๆโอ้เซ็งมากเลย ไซส์บิ๊ก บ่อนี้ไม่มีตัวใหญ่
นี่ปลากระเพียนมันตัวเบลอ
ไม่กินเบ็ดเลย สงสัยไม่ชอบกินขนมปังเลยชอบกินเลย
ลงก่อน
<laughs> ให้โอกาสหลายรอบอะขนมปังจะหมดสองอยู่แล้ว
เราจะปลาใหญ่ต้องปล่อยมันกินไปก่อน
อยากได้ตัวใหญ่จากตรงนี้ ไม่มีแล้ว
พี่คนนี้ได้ยืนตกนะทุกคนเนื่องจากว่าแฟนเขาได้บอกเลิกนะเขาก็ต้องยืนตกนะทุกคน เครียดมากเลยนะเขาแกว่งลูกทุ่นไปแกว่งมาแกว่งมานะทุกคน เขาเครียดมากๆคือว่าเราต้องประกบไว้ตลอดนะกลัวเขากระโดดน้ำตายนะทุกคน
โอ้ยหลุดเลยโห
พี่ชินทำไงพี่ชินจังหวะนี้พี่ชิน ปะทอละทำไมเอ้ยตอนนึงแล้วตอนจังหวะนี้ไม่ได้ ตอนแล้ว ที่ ไม่ได้เลยนะทุกคนโอ้โหผมก็เชียร์แทบเป็นแทบตายนะทุกคน
หงุดหงิดเลยมาทั้งทีก็ไม่เอาโค้งไอ้สัตว์ โอ้โหแม่ง จมไปเลยเมื่อกี้ โหยังไม่ได้สักตัวเลยนะบิ๊กเบิ้มเนี่ยได้แต่บิ๊กจิ๋ว
มันหมดอะ ว้ายเงียบ
สงสัยต้องใช้ไส้แล้วมั้งเด้อ
ใช่เหรอ
ไส้กรอก
ขอเยอะอะ ขอสัก100 โล
ทุกคนก็ได้ ประมาณนี้นะ แค่นี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน
ได้ปลาอะไรมั่ง
ได้ปลานิลกับตะเพียนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ